สี่ทศวรรษกับคุณตัน
อืม
จากบอกว่าตัวเองโง่วันนี้ฉลาดจากบอกว่าวันนี้มีเทคโนโลยีใหม่ๆจากคนเคยจ้าง สี่พัน กว่าคนวันนี้สามร้อย
เอาผมบอกไว้เลยออฟฟิศอิชิตันนะ
อ่า
ไม่ว่าธุรกิจเราจะเป็นหมื่นล้านหมื่นห้าพันล้านหรือสองหมื่นล้านผมไม่ขายใหญ่ออฟฟิศเด็ดขาด เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้คนเยอะขนาดนั้น
ครับ
ธุรกิจมันเปลี่ยนไป
อ่าฮะ
อย่างเร็วนะเอออย่าอย่าคิดว่าเหมือนเดิม
ครับ อืม
เออกลับกันเลยนะ
อ่าฮะ
สัดส่วนในในในออฟฟิศหรือใช้คนต้องลดลงแต่ธุรกิจเราต้องทำไกลขึ้น
ครับ ไกลขึ้น
ใหญ่ขึ้นเราอย่าทำที่เดิม
อืม อ่าฮะ
เราเคยขายแต่จังหวัดชลบุรีอยู่ไม่ไหวแล้วนะ
ครับ
ตอนนี้ขายในประเทศไทยยังอยู่ไม่ไหวแล้วเพราะว่าเราไม่ไปแข่งเขาเขาก็กลับมาแข่งเราเดี๋ยวนี้สินค้าจีนกลับมาขายในเมืองไทย
เยอะๆ
เยอะมากเลยนะไม่ว่าอะไรเขาก็มี
ถูกอ่า อ่า
ถ้าโลกมันเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนทันถ้าเราเปลี่ยนไม่ได้เราก็เป็นผู้แพ้
ครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนมีทั้งคนได้และคนเสีย
ธรรมชาติครับ
แล้วก็จะไม่ยอมเป็นผู้แพ้แน่
ก็ไม่ได้บอกว่ายอมพยายามนะครับเรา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 ไม่ยอมแพ้แล้วกันนะอย่ามาพูดไปเราบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะชนะตลอดกาลแล้วการแพ้มันเป็นเรื่องปกติวันนี้เพียงแต่ว่าเราอยากแพ้แบบย่อยยับไม่เหลืออะไรแล้วก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่เอาวันนี้ผมแพ้สมมติธุรกิจอะไรที่ผมลงไปผิดพลาดไปผมไม่ได้เดือดร้อนผมไม่ได้สร้างปัญหากับครอบครัวหรือญาติพี่น้องเพราะผมไม่ได้กู้เงินเกินตัวไม่ใช่บอกเวลาผมจะลงทุนอะไรแต่ทำธุรกิจอะไรผมต้องคิดว่าถ้าผมผิดอ่ะถ้ามันขายไม่ได้อ่ะผมอยู่ได้ไหม
นี่คือสิ่งที่คุณตันเตือนตัวเองเลยเสมอเลย
อ่าเนี่ยที่มันเลยเป็นทุกวันนี้เลยไม่มีหนี้ไง
เลยไม่มีหนี้เลย
อ่ะก็ก็จริงก็มีหนี้ได้หรอกถึงไม่มีหนี้ก็ต้องบอกว่าสมมติว่ามันอ่ะสมมติผมสร้างออฟฟิศนี้ไม่มีคนเช่า
อ่าแล้ว
แล้วผมจะทำยังไงถาผมกู้เงินนิดเดียวใช่ไหม
เออ้ อ่า
ดอกเบี้ยนิดเดียวแต่ผมมีเงินจากตลาดนัดมีจากโรงแรมที่เชียงใหม่ผมมาเติมได้
อ่า
ผมถึงจะยอมรับ
อ่าอ่าครับ
วิธีที่จะไปลงทุน
ครับ
ถ้าเราวิธีคิดแบบนี้
อ่าฮะ
โอกาสที่เราจะเดือดร้อนเลยเสียหายหรือทำให้ตัวเองครอบครัวหรือบริษัทเจ๊งล้มอะไรทำให้เดือดร้อนไม่ไม่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
ไม่เกิดขึ้นแน่นอน
แต่ว่าอย่าเลียนแบบผมนะไอ้วิธีนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะปลอดภัยเบาตัวแล้วก็มั่นคงเฉยๆแต่ว่าการเติบโตอาจจะไม่ได้เร็วเหมือนกับคนที่กล้าได้กล้าเสีย
อ่าฮะ อืม
ทำเยอะยี่สิบทำร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อันนั้นก็อีกวิธีหนึ่งนะแต่ผมอายุป่านนี้ผมไม่ไปทางนี้แหละ
ครับ ครับ